สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวเข้ามา วันนี้เป็นวันแรกของงานพลุที่พัทยานะคะ งานพลุนานาชาติใช่ไหม เป็นงานใหญ่มากเลยนะคะ นี่เห็นร้านนี้ด้วยชาวดอยชาวดอยใช่ปะใช่ไหมแล้วก็ถ่ายบรรยากาศคนเยอะมากเลยดูดิ
โอ้เต็นท์เยอะมากแล้วก็
กาแฟชาวดอยอร่อยมาก แอบไปชิมมาแล้วแหละ
แล้วอะไรนะพระอาทิตย์กำลังตกสวยนะ
ใช่ อาหารเยอะมากค่ะ
ใช่ อาหารเยอะมาก
อาหารเยอะมาก พอกลางคืนกลางคืนนี่เขาจะจุดพลุสวยๆคนจะเยอะมากเลย เดี๋ยวหนูถ่ายตอนมืดให้ดูอีกทีหนึ่งนะทุกคน บอกเลยว่าเจ๋ง มีวันนี้วันที่ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้าสองวันนะ งานใหญ่มากเลยห้ามพลาดนะ
นี่ดูสิมีน้องๆมาเล่นด้วยเลยนะนี่น่ารักมากเลย ใส่เขากระทิงน้อยเลยนะดูสิ ไฟแดงเนี่ย คนเดินเยอะมาก และนี่คือบรรยากาศตอนจุดพลุนะคะ คนเยอะมาก สวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็คนนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาถ่ายรูปกับน้องเก๋ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเก๋ด้วยนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ถ้าเกิดว่ามีใครแวะมาอย่าลืมแวะมาหาน้องเก๋ได้นะคะ